ไปดูต่อนะครับ เรื่องของ US want the detail made chip นะ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ ในที่ผมรายงานไปเมื่อวานนะครับ เรื่องของ Huawei นะที่เปิดตัวไอตัว Mate 60 Pro นะ แล้วก็มีภาพหลุด แล้วก็มีเครื่องออกมานะว่าโอ้โหใช้ความเร็วอะไรกันแบบ สุดฤทธิ์เลยนะ แล้วก็มีการ expect กันไปเรียบร้อยแล้วนะว่าตรงนั้นนะก็คือชิป 7 นาโนนะฮะ ซึ่งก็คงจะเป็น 7 นาโนจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู การแกะนะฮะ ก็มีการเอาไปแกะกันเลยนะ ว่าเราไป test lab กันว่าไอ้นี่มัน 7 นาโนหรือเปล่านะฮะ เนี่ย ก็จะเป็นแกะแบบนี้ออกมานะฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะ แล้วก็เอามาเป่านะ แล้วก็มา test กันว่า 7 นาโนแบบเหมือนจะ confirm แล้วนะว่าอย่างไม่เป็นทางการแล้วกันนะ 7 นาโนนะครับ ทีนี้คำถามนะคำถามที่ทางยุโรปแล้วก็ทาง อเมริกาถามไปยังจีนเลยนะ แบบท่านได้แต่ใดมา นี่ท่านได้แต่ใดมา เหมือน เขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนคนเนี้ยเคยทำข้อสอบนะฮะ แล้วก็ทำข้อสอบเนี่ยไม่เคยทำได้ถูกนะฮะ แต่ว่ายังไม่มีใครไปสอนนะ แล้วจู่ๆเนี่ย จีนเนี่ยพัฒนาเซมิคอนดักเตอร์สูงสุดเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงตัว ไอตัว 10 นาโนนะ จริงๆก็ลงไปถึง 7 แหละ มีรายงานเรื่องของไปทำเหมืองไอ้บิตคอยเนี่ยนะฮะ แต่ว่า มันไม่เคยมี การ supply ไอตัว 7 นาโนเข้าสู่ตลาดมือถือมาก่อนนะฮะ ซึ่ง มันมีข้อตกลงกันอยู่นะว่าไม่ให้ส่งมาที่ตรงมือถือเนี่ย ทีนี้ จู่ๆมันก็มีขึ้นมานะครับ แล้วจะให้ทางสหรัฐเนี่ยเชื่อได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย Huawei คิดเองทำเองหมดเลยเนี่ย เขาก็ไม่เชื่อไงนะเขาก็บอกว่ามันต้องมีใครส่งให้อะนะท่านได้แต่ใดมานะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่ Huawei เนี่ยมีตัว 7 นาโนครั้งนี้เนี่ยไอ้คีริน 9,000 เนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่ติดปีกนะฮะก็การที่เขาคิดแบบนี้หมายว่างี้ คือการที่คุณออกไอ้ 7 นาโนออกมาสู่ตลาดได้เนี่ยแสดงว่าใน lab ห้องแลบของคุณอะ เผลอๆคุณมีต่ำกว่านั้นแล้วนะเผลอๆคุณมี 5 คุณกำลังทำทดลอง 5 อยู่นะหรือว่า 3 หรือว่า 4 อะไรก็ไม่รู้อะนะฮะเรียกว่า เริ่มเสียวนะฮะแถวบ้านเล็กเริ่มเสียวสันหลังนะฮะปกติเนี่ยจะสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะพยายามกดดันนะและผลักดันให้จีนเนี่ยมีอย่างมากสุดก็ไม่ต่ำกว่า 10 นาโนนะครับแต่ตอนนี้แข่งกันว่าใครจะได้เล็กกว่ากันนะฮะวันนี้ 7 แล้วนะฮะถ้า 10 นาโนเนี่ยหรือประมาณ 14 เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยยังห่างกับอเมริกาสักประมาณ 7 ปีอ่ะคือทิ้งช่วงห่าง 7 ปีเนี่ยมันยังพอแบบ กูนำอยู่ 7 ช่วงตัวนะใช่ไหมแต่ว่าพอมันมาเป็น 7 นาโนเนี่ย ต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็นำอยู่แค่ 2-3 ปีเองนะ ไม่เยอะละ งั้น gap มันค่อนข้างกระเถิบเข้ามานะฮะ ตอนนี้โอ้โห White House นะแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาตื่นตัวกันแบบสุดๆเลยแค่คลิปเดียวนะ คลิปการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่น flagship นะ เรือธงรุ่นเดียวของ Huawei เท่านั้นนะทำเอา White House แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศความมั่นคงของชาติ หยิบไปเป็นวาระแห่งชาติเลยนะฮะ แล้วก็บอกว่านี่คือ US National Security Advisor ต้องวิ่งเข้า White House เลยนะ Jake Sullivan ก็ต้องเข้าไปปรึกษาเลยนะฮะ น่าจะประชุมถกเครียดกันพอสมควร แต่ไม่ได้เป็นการเปิดเผยออกมาชัดเจนนะฮะ แต่ว่า Jake Sullivan เนี่ยมีการออกมาพูดเลยนะ บอกว่าเนี่ย The government want to know precise compositions ตอนนี้นะ ทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการที่จะรู้รายละเอียด composition คือส่วนประกอบทั้งหมดแบบละเอียดเลยนะ ข้างในไอ้ processor ที่ว่าเนี่ยของไอ้ Mate 60 Pro เนี่ย โอ้โห นี่แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่อยากจะรู้เข้าไปถึงข้างในเลยนะ which tear down นะครับ คือถ้าไปแกะออกมาแล้วเนี่ย conducted from Bloomberg a few years behind นะครับ ถ้ามันเป็นเนี่ยเป็น 7 นาโนเนี่ยกลายเป็นว่าเทคโนโลยีนี้ มันจะตามหลังอเมริกาแค่ a few years behind นะคือแบบนิดเดียวเองอะ a few years เนี่ยคือตามกันทันแล้ว เริ่มเสียวสันหลังแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดมันแซงขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่งแล้ว มันจะไปกันใหญ่เลยนะ กลายเป็นว่า Huawei จะมี ชิปที่เร็วที่สุดในโลกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็ไปแบนกันไว้เยอะนะ เพราะตอนนี้ จะโดนแบนกลับไหมนะ อันนี้ก็ เริ่มมีการเสียวสันหลังกันเกิดขึ้นนะครับ Sullivan นะครับก็มีการ broke เนี่ย Washington silence นะ ตอนแรกก็เงียบอยู่นะ ตอนนี้ก็ออกมาพูดแล้วนะว่า Huawei abruptly released its handsets without fanfare นะ fanfare last week นะ อยู่ดีก็ออกมาเปิดไอตัวมือถือเนี่ยแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ปกติเนี่ยจะเปิดตัวมือถือทั้งทีเนี่ยก็จะมีอีเวนต์นะฮะ มีอีเวนต์แล้วก็ออกมาพูดกันหลายๆมีขึ้นเวที มีการเหมือนเปิดตัว iPhone เปิดตัวอะไรเนี่ย อันนี้ไม่มีนะ อยู่ดีก็เปิดแบบมีคลิปออกมา แล้วความน่าสนใจคือมันเป็น 7 นาโนนะครับ การเปิดตัวครั้งนี้มันเป็นการเปิดตัวหลังจากคุณจีน่ากลับมาแล้วด้วยนะครับเพิ่งไปเยือนจะสานสัมพันธ์กับอเมริกาเห็นไหมแล้วสุดท้ายก็จบด้วยแบบเนี้ยนะ ก็ ตึงเครียดกันต่อไปมันจะสัมพันธ์กันยังไงล่ะเนี่ยนะโอ้ยเปิดตัวแค่คลิปเดียวเนี่ยก็มีปัญหาแล้วนะครับState backed Chinese media นะครับ on Wednesday again call ก็ต้องบอกว่าแต่ว่าสื่อจีนเนี่ยก็รายงานนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะแพ้ ไมโครโฟนอีกแล้ว สื่อจีนก็มีการรายงานนะฮะบอกว่าเฮ้ย การที่ Huawei เปิดตัวชิปอะไรครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบ โอ้โหนวัตกรรมที่จะสามารถนำชาติเนี่ยกลับมาสู้กับอเมริกาได้แบบเต็มสมน้ำสมเนื้อนะหลังจากนี้ซึ่งน่าสนใจอย่างมากเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่สื่อจีนรายงานคือฝั่งหนึ่ง ก็เชียร์อีกฝั่งหนึ่งนะเต็มที่เชียร์ฝั่งตัวเองนะ I'm going to withhold comments on particular chips in questions until we get more information นะครับสำหรับ Sullivan นะครับโดนถามมากๆก็ ผมจะยังไม่คอมเมนต์อะไรทั้งนั้นตอนนี้นะครับจนกว่าจะมีข้อมูลอะไรที่มันชัดเจนมากๆว่า compositions ด้านในของไอชิปตัวเนี้ยไอ7นาโนเนี่ยน่าจะ confirm แล้วว่า7นาโนเนี่ย ท่านได้ใดๆมานะท่านได้ใดๆมานะครับ which tell us regardless is that the United States become continuous on cause small yard and high fence นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้จะดำเนินนโยบาย small yard and high fence นะครับก็หญ้าเตี้ยๆแต่ว่ารั้วสูงๆนะหญ้าเตี้ยแต่รั้วสูงนะก็คือแบบ เจาะจงไปเลยนะว่าจะปกป้องธุรกิจไหนคือ specific ไปเลยแล้วแบบแต่ตั้งการ์ดแบบสูงเลยนะคือจะดำเนินนโยบายแบบ aggressive เต็มที่เลยต่อไปนี้จะบล็อกหนักกว่าเดิมอีกนะครับก็คือเทคโนโลยี restriction เนี่ยจะ focus narrowly นะครับก็คือ เจาะไปที่เทคโนโลยีที่เป็น core เลยเพราะว่ามองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องของ เนี่ย commercial decoupling แล้วนะมันคือปัญหาเรื่อง national security แล้วโอ้โห national security concern นี่ออกมาจากปากของแอนโทนีบริงเคนเลยนะไอ้ไม่ใช่เจคซัลลิแวนนะฮะเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงเนี่ยต้องบอกว่า แสดงว่า ก็กลัวพอสมควรเลยนะค่อนข้างจะวิตกกังวลพอสมควรสำหรับเรื่องนี้นะฮะ นี่แก้วคุณอิทธิพร <laughs> กิน ผมชงไอ้นี่ไป อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล <laughs> โอเคเพราะว่าตอนเช้าไปซื้อสตาร์บัคไม่ทันนะฮะ <laughs> มาดูข้างล่างต่อนะฮะ เห็นไหมครับว่าพออ่านมาถึงตรงนี้แล้วต้องบอกว่าอเมริกาค่อนข้างกลัวจีนครั้งนี้มากนะฮะแล้วก็ มีการสืบแบบลับๆแล้วกันนะอันนี้สืบเพิ่มเติมลับๆไม่ได้เป็นการพูดแบบเป็นทางการของเจคซัลลิแวนนะเพราะเจคซัลลิแวนไม่กล้าพูดอะไร มันค่อนข้างที่จะปักปำเขาเกินไปนะครับแต่ว่าเรา ในฐานะประชาชนธรรมดาไม่เกี่ยวข้องกันนะเราสามารถพูดได้นะ คือมันชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะมาจาก SMIC นะครับก็ถึงแม้เขาจะไม่พูดมาตรงๆแต่ว่ามันต้องมาจากตรงนั้นนะครับทีนี้ Huawei กับ SMIC มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ SMIC เนี่ยเป็น บริษัทผลิตชิปนะก็คือ TSMC ของจีนนั่นเองนะถ้าไต้หวันจะมี TSMC เนี่ย ที่นี่ก็มี SMIC นะที่จีนเนี่ยก็จะมี SMIC นะก็ Headquarter อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Huawei Huawei นี่อยู่ทางตอนใต้ Headquarter แต่ว่าก็ยักษ์ใหญ่ทั้งคู่คนหนึ่ง Huawei ก็ไม่ต้องพูดนะใหญ่แค่ไหนนะ SMIC ก็ ใหญ่ทางด้านการผลิตชิปนะเซมิคอนดักเตอร์ก็คือผลิตได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย SMIC ก็ไปได้ถึง 7 นาโนจริงๆนะครับแล้วก็มีการ supply ตอนเนี้ย SMIC เนี่ยประเด็นคือเขาก็ มีบริษัทอยู่ที่อเมริกาด้วยนะครับเขาอยู่ในตลาดอะไรก็ว่าไปมีสาขาที่อเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าครั้งนี้เนี่ย SMIC มีการขายถ้ามันพิสูจน์ได้นะ แต่ตอนนี้ยังเป็นแค่ข้อกล่าวหา เพราะว่าเจค ซัลลิแวนเองก็ไม่กล้าพูดอะไรนะครับ ถ้าครั้งนี้พิสูจน์ได้นะว่าSMIC เป็นคนส่งชิปให้กับ Huawei ซึ่งมันโคตรจะเป็นไปได้เลยนะฮะซึ่งมันโคตรจะเป็นไปได้แบบนั้นแหละนะฮะ ถ้ามันพิสูจน์ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ทางอเมริกาเนี่ยเล่น SMIC หนักแน่นอน เพราะว่ามันก็มีบริษัทอยู่ที่ US ด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับว่าละเมิดนะละเมิดการ sanction การแทรกแซง ของอเมริกาที่มีต่อ Huawei นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแบน Huawei แบนทุกอย่างแล้วไม่ใช่แบนธรรมดานะแบนเรื่องการส่งเทคโนโลยีต่างๆของอเมริกาให้กับ จีนนะโดยเฉพาะยิ่งบริษัท Huawei เนี่ย โดนเป็นพิเศษเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า SMIC ส่งให้จริงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าผิดกฎ sanction นะฮะก็เราจะทำยังไงต่อนะฮะในนี้เนี่ยมีการเรียกร้องให้อเมริกาจัดให้หนักจัดให้เต็มนะครับแล้วก็เล่นงานเอาให้เต็มที่เลยนะเพราะว่าคล้ายๆกับว่าเด็กทำผิดต้องตีนะฮะผมจำไม่ได้ว่าใครเอามาแนะนำนะแต่ว่า อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ เด็กทำผิดต้องตีนะจะได้หลาบจำนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ตีเนี่ยมันก็จะแบบว่าคิดว่า ก็ทำได้อีกสิอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ ก็ 7 นาโนนะ Kirin 9000 processor เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้สุดๆเลยมาจาก SMIC นะครับ เล่าประวัตินิดนึงนะ SMIC เนี่ยจริงๆก็ ทำชิป 7 นาโนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะแต่แค่ไม่ได้ส่งให้ Huawei เพราะว่า ก็อาจจะเป็นเพราะ sanction ด้วยนะครับแต่เราจะได้ยินข่าวเรื่องของเครื่อง ASIC นะฮะเครื่องขุดเหมือง Bitcoin นั่นแหละนะฮะที่ใช้ processor ระดับสูงก็คือ 7 นาโนก็คือของ SMIC นั่นเองนะก่อนหน้านี้ก็ส่งให้ SMIC ส่งให้ตัวเหมือง Bitcoin อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคล้ายๆกับตลาดขุดก็อาจจะไม่ค่อยไปได้ดีสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะหันมาจับมือกับ Huawei หรือเปล่านะแต่ว่ามันก็เป็นแค่ข้อกล่าวหานะตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้มากๆเลยซึ่งส่วนตัวผมก็เชื่อว่า Huawei ทำเองไม่ได้หรอกนะฮะ Huawei ไม่ได้เก่งเรื่องผลิตชิปนะอยู่ดีจะมาทำชิป 7 นาโนไม่แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเลยเนี่ย มันไม่น่าใช่นะ ก่อนหน้ายิ่งต้องซื้อ Qualcomm เขาอยู่เลยนะครับก็รู้ๆกันอยู่ ก็มีความเป็นไปได้ ทีนี้เดี๋ยวนี้จะเล่าเรื่อง SMIC ให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนอกเหนือจากข่าวนะครับ โอเค ในนี้เนี่ยมีการวิเคราะห์ต่อไปอีกว่าถ้าจีนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งหัวเว่ยเนี่ยสามารถผลิตชิป 7 นาโนได้เช่นนี้แล้วล่ะก็นะครับ แสดงว่าอาจจะมีตัวที่น้อยกว่านี้อยู่ใน lab นะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตลาดมือถือในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือว่า hurt Apple ฮะ คือ hurt Apple ก็คือจะทำลาย Apple แบบเต็มๆเลยนะครับ การมาครั้งนี้ของ Huawei Mate 60 มันคือการส่งสัญญาณว่า Apple แกเต็มตัวนะครับ The Mate 60 Pro could impact sale of Apple นะครับ next generation iPhone by as much as 38% นะฮะมีการวิเคราะห์เอาไว้นะว่า มีสิทธิ์ยอดตก 38%ได้นะฮะถ้าเกิด หัวเว่ยมาซะดีขนาดนี้นะครับ 7 นาโนมาแล้ว ตอนนี้iPhone เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 นาโนทุกคนก็รู้อยู่นะครับ แล้วก็ next generation จะ launch 3 นาโนจริง ๆ หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าiPhone กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะฮะไอ้3 นาโนเนี่ยก็ผลงานของ TSMC นะฮะ แต่ว่าผมเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วนะว่าไอ้3 นาโนที่ทำกันเนี่ย จริง ๆ เครื่องอ่ะที่ ASML ส่งให้เนี่ย มันตามสเปคเนี่ยผลิตได้แค่ 7 นาโนนั่นแหละ ก็คือถ้าหัวเว่ยทำได้ 7 นาโนก็คือตามมาตรฐาน ASML แล้ว แล้วไอ้ที่มันลงไปได้ถึง 3 นาโนเนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคของฝั่ง TSMC เองนะ ที่ไปทำไอ้ตัว multi layer ซึ่ง วิธีนี้มันยังเป็นวิธีที่ยังไม่ได้มาตรฐานนะฮะ มันก็ทำแล้วมันก็จะมีข้อเสียคือ 1 คือ วิธีแผงๆอ่ะ คุณไปโมเครื่อง คุณไปสมมติคุณซื้ออุปกรณ์มาหนึ่งคุณก็ไปปรับเปลี่ยนหัวเองเพื่อให้มันทำอะไรได้มากขึ้นนะแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ ซึ่งพอมันใช้วิธีนี้ defect มันจะเยอะนะครับ defect เยอะ แต่ว่าก็ TSMC ก็ไม่แพ้ไม่แคร์นะที่ defect เยอะก็ขายแพงนะชิปมันก็เลยแพง แต่ว่าถ้า มันสามารถผลิตได้จากตัวสเปคของตัวเครื่องเลยเนี่ยไอ้ High NA EUV ที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อหลายวันก่อนเนี่ย ถ้ามันได้มาจาก High NA EUV ที่ ASML กำลังจะสร้างเลยเนี่ย มันก็จะสามารถลงไปได้ถึง 1.8 นาโนหรือว่า 3 นาโนแบบธรรมชาติ ที่ไม่ต้องมานั่งโม ไอ้แบบนั้นน่ะ defect มันจะน้อย เมื่อ defect น้อยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกมันจะถูกลง เพราะว่าdefect มันผลิต100ได้100อ่ะ อันนี้มันผลิต100มันอาจจะเสียไป เกิน 30%จะใช้ได้แค่ 70 อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำให้ต้นทุนมันแพงนะครับ แต่พอผลิต100ได้100เนี่ยiPhone มันก็จะถูกลงหรือทุกๆอย่างก็จะถูกลงตามไปด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามมาอีกทีนะเรื่อง High NA EUV ก็จะมีการเปิดตัว ปีหน้า 2025 อ่ะน่าสนใจนะ แต่ว่าอันนี้มาเล่าอันนี้ก่อนแล้วกัน ของฝั่งจีนเนี่ย ฝั่งอเมริกาเขาก็เป็นห่วงนะว่าถ้า Huawei เปิดตัวแบบนี้ได้แล้วก็มาเป็น 7 นาโนเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อ Apple แบบเต็มๆจังหนักนะ อันนี้ จับตากันให้ดี It's become very clear semiconductors industry is very strategic นะก็บอกว่ามันโคตรจะเคลียร์เลยว่า semiconductor เนี่ยมันคือ ยุทธศาสตร์สำคัญของ ประเทศมหาอำนาจที่ต้องใช้ในการต่อรองกันนะครับ Given geopolitics tension นะฮะแค่ผลิตใครผลิตได้เล็กกว่าแค่นี้ก็ทำความตึงเครียดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะI'm not sure นะนี่เขียนเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะว่า I'm not surprised จริงๆผมไม่ได้ surprise เท่าไหร่นะสำหรับการเปิดตัวครั้งนี้นะของจีน เพราะว่าจีนเนี่ยแอบซุ่มทำไอ้ตัวเนี้ยมาเป็น หลายๆปีแล้ว on this for years นะฮะก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะครับว่าวันหนึ่งจีนก็ต้องโพ่งขึ้นมาเนี่ยแหละ 7 นาโน แต่ว่าบอกได้เลยว่าคราวนี้ สนุกเต็มที่แล้วนะฮะกระโดดลงสนามเต็มที่ก่อนหน้านี้จีนเงียบแล้วก็บอกว่าตัวเองผลิตไม่ได้แล้วก็ซื้อชิปตัวเองซื้อชิปคนอื่นใช้ตลอด นะแล้วเราก็มีข่าวเรื่องจีนแอบซุ่มผลิตชิปนะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็แบน Huawei ออกไปนะก็ยังทำตัวเหมือนไม่มีชิปของตัวเองนะอยู่ดีๆก็โผล่มา 7 นาโนเลยเนี่ย ระยะทางไม่ไกลกับ TSMC แล้วนะฮะเริ่มน่าสนใจว่าหลังจากนี้ สนุกสนุกสนุกแน่นอน ทีนี้ก่อนหน้าจะไปถึงตรงนั้นนะฮะอันนี้ China Top Chip Maker นะ appear to have violate นะฮะ sanction US Congressman นะฮะ say ก็ มีการพูดถึง SMIC ไม่ได้พูดตรงๆนะ แต่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าไอ้7 นาโนเนี่ย built by SMIC นะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้ build ทั้งหมด หรือว่าจะแอบส่ง component ให้ อันนี้น่าสนอีกรอบหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ส่งตัวแบบตัวชิปแบบเสร็จสำเร็จให้อะแต่ว่าส่ง part ประกอบเหมือนรถอะ ห้ามขายรถให้ใช่ไหมอ๋อโอเค อเมริกาห้ามขายรถให้นะ งั้นส่งล้อไปก่อน ส่ง ตัวถังไปก่อน you ไปประกอบฝั่งนู้นเองนะ ไม่ผิดนี่นะ เพราะว่าไม่ได้ส่งชิปให้ ส่งแต่component ให้นะฮะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ tricky นะฮะตอบยากเหมือนกันนะว่าถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วว่าก็ Huawei ก็เป็นคนประกอบเองขึ้นมาหมด แต่ว่าแค่ไอตัว core มันไอแผงวงจรนั่นนะไอ ตัวเวเฟอร์นะ SMIC เป็นคนส่งให้อะไรแบบเนี้ย น่าสนใจนะ เพราะไม่ได้สั่งห้ามผมห้ามนำเวเฟอร์เข้านี่นะฮะแต่ว่า ผมไม่ได้เอาชิปเข้าแล้วกันนะฮะ SMIC ก็อาจจะเลี่ยงไปในมุมนั้น อันนี้ผมคิดเองนะ ซึ่ง <laughs> น่าสนใจก็เลี่ยงกันไปเลี่ยงกันมา แต่สุดท้ายนะผมก็เชื่อว่ามันมาจากตรงนั้นแหละนะมันมาจากSMIC เนี่ยแหละที่เป็นคนส่งให้นะฮะ